สวัสดีครับ วันนี้ก็วันอังคารนะครับ ตารางเรียนโรงเรียนผมเนี่ยมันจะแปลกๆหน่อยนะ คือมันจะไม่มีเรียนวันจันทร์ครับ คือผมจะเปิดเรียนวันอังคาร วันอังคารก็จะเป็นเหมือนวันจันทร์ ผมจะหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์นะอังคารค่อยเปิดเรียน ตอนนี้ก็กลับมาจากโรงเรียนก็เพลียๆฮะมาเล่น Carano กัน ซื้อตัวไม่ทันครับ ไฮอัส ได้ขึ้นไฮอัสสองดาวครับ มีบัตรอัพดาวนะตานี้ วันนี้ก็เพื่อนก็ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนเลยครับ วันต่อไปก็จะเป็นวันหยุดยาวแล้ว เพื่อนก็เลยอยากเหมือนว่าจะอยากจะหยุดวันจันทร์อังคาร หยุดทั้งสัปดาห์เลยมั้งครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีเรียนแค่ วันเดียวด้วยซ้ำ ซื้อซีเนียลมาแล้วกัน หมุนดูสักหน่อยครับ ซื้อตัวอะไร ตอนนี้เรามีตัวราคาสามบาทสองตัวเลยนะ ตัวฟ้าราคาสามบาทนะ โอ้ยโดนสะท้อน สะท้อนต้นเกมนี่ดีจังนะ สะท้อนตายหมดเลย เดี๋ยวเราลองเล่นบ้างครับ สะท้อน สะท้อน support support สะท้อน ตัวราคาหนึ่งบาท ตอนนี้มีแต่ตัวราคาหนึ่งบาทครับ เผ่าสะท้อนที่เราว่าจะเล่น มีตัว สองบาทตัวนึง คือฟาเรนติโน เดี๋ยวเราจะเล่นตัวพวกนี้ไปก่อนก็ได้ ถึงแม้มันจะยังแพ้มันไม่ได้แบกขนาดนั้น แต่ก็ได้อยู่ มันยังถือว่าเก่งอยู่อะ ขายซีเนียลทิ้งไหมครับ หมุนหนึ่งครั้ง มีสะท้อนครับ สะท้อนกับ support เข้ากันได้ดีเลย แต่ว่าเราไม่เล่นแลสแล้วกัน โอ้ฝั่งตรงข้าม ตีตี ฮายา skill ใครก็น่าจะตายอยู่มั้งเอ้ยไม่ตายฝั่งตรงข้ามเล่น support ทีมอะไรอะ อ๋อนี่ไงทีม support มันทำให้มันมันทำให้เป็นอมตะแล้วก็เด้งเลือดนะ จริงๆผมก็ skill ตายได้เลยมีมงกุฎด้วย สะท้อน ทีมสะท้อนทีมสะท้อน นี่ฮะ ไวโอตัวนึง วันนี้ที่โรงเรียนผมก็แบบมีพวกกิจกรรมไม่นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเกี่ยวกับวัดนะฮะ <laughs> ให้ไป พานักเรียนไปแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปนะ จริงๆโรงเรียนไม่ได้เรียกนะใครอยากไปก็ขึ้นรถไปได้เลย แต่ผมไม่ไป เรามี support เรามี เรามีสะท้อนสามตัวฮะ แต่ว่าทีมเรายังไม่ลงสะท้อนเรายังไม่ทำ strategy เลยนะนอกจากนินจา อาญากับไอริ สะท้อนสะท้อน สะท้อน support สะท้อน support โอเคสะท้อน โอเมนมาไวจังฮะ เพิ่ง turn หกเอง ดีไม่ดีถ้าเราสะสมมาเราน่าจะได้ สี่ฟอร์เล่นแล้วนะแต่เราตอนนี้เราไม่เล่นฟอร์เล่นนะ ดาววิดฟอร์เรน เกาะเกิดก็ได้ครับจะเป็นเกาะเกิดหรือว่า ไอ้นี้ก็ได้ จะเป็นเกาะเกิดหรือว่าเคียว น่าจะประมาณนี้นะครับ ทำเป็นทีมสะท้อน ยัดของให้ฟลอเรนติโน ให้ฟลอเรนเป็นตัวไล่นะถึงแม้จะใส่ของแท้งก็เถอะเอาตอนนี้เป็นตัวแท้ง โอ้โหแต่ว่ายอนมาอยู่ตรงนี้ยอนมันยิงฟอร์เรนเรายับเลยนะ ผมนึกว่าเขาจะวางแบบตัว damage ไว้ตรงนี้ไงเขาวางไว้ตรงนี้เฉยเลย ไม่ค่อยดีฮะ ถ้าผมวางสลับตำแหน่งสักหน่อยน่าจะดีมาก support เฮ้ย sup สะท้อน sup สะท้อน โอเค ฝั่งตรงข้ามเล่นทีมใบเลยโอ้โห มีสะท้อนไหมมี sup ไหม ไม่มีครับ อ้อมีตัวสะท้อนอีกตัวหนึ่ง เยี่ยมฮะ เอาวางไว้อย่างนี้ได้ไหม ไม่อยากให้ฟอร์เรนโดนอะไรเลยนะอ๋อนี่ไงอีกตัวหนึ่ง ทับช่องครับ วางตัวนี้ได้ไหม เราวางแทนฮายาได้ไหม ก็จะเป็นแบบนี้แล้วถ้าวางแบบนี้ล่ะเป็นห้า ห้าสะท้อนสองซับ ตอนนี้เรามีหกสะท้อนแล้ว หกสะท้อนมีตัวอะไรบ้างอ๋อเราเราเรายังไม่ได้ลงไวโอ เล่นแค่ฟอร์เรนก็ได้ครับฮายาขายทิ้งไปเลย ถึงแม้เราจะไม่ชนะก็เถอะ แต่เราไม่เน้นตัวแบกฮะเราเน้นทำ strategy นะ โอ้ฟอร์เรนมีมีแทงอ๋อเราเราได้แทงก่อน โอเคเมื่อกี้เราได้แทงก่อนหรือเปล่าหรือว่าฝั่งตรงข้ามแทงแค่ไม่เข้าเฉย มีสะท้อนไหมมีซับไหม ไม่มีครับ มีซับ เล่นผสมกันนะซับกับสะท้อน โอเคเรา แบบนี้เหรอ เอาตัวไหนไว้หน้าดีเอาบัตเตอร์ไฟไว้หน้าแล้วกันโอเค เพหน้านี้น่าจะไม่ได้เล่นนะครับ อืม ทีมเวทนะ โอเค ตัวเราตัวเราตัวอะไรจ่าย damage แผงหลังน่าจะอลิสนะ เดี๋ยวเอาอลิสเข้าตรงนี้นะครับจะได้ได้ skill ได้เรื่อยๆคาเฟนี่ฮะ สะท้อน ฮายาเราขายยังอ้อยก็ขายไปแล้วนี่ก็นี่ไงตัวนึงยังไม่ได้ขาย หมุนหนึ่งครั้งครับเพื่อหา สะท้อนไม่มี ซับก็ไม่มี เดี๋ยวเราใช้อีกเผ่าหนึ่งก็คือ เนี่ย มาจิสเตอร์ มาจิสเตอร์คอนคิว คอนซิลคอนคิวสักอย่าง ใส่ item สายโจมตีมา ก็ต้องใส่ให้ไวโอใช่ไหม ใส่อันนี้ใส่ให้บัตเตอร์ไฟ สะท้อน สะท้อนกับ sup สะท้อนกับ sup sup เราขาดตัวหนึ่งคือเซฟิร่า เราใส่ให้ฟอร์เรนดีไหม หรือใส่ให้บัต บัตนั่นแหละดีน่าจะดีสุดแหละ เอาวางไว้แบบนี้ไหม แบบนี้แบบนี้ แบบนี้เหรอ ได้ไหม ตัวหน้าเราจะตายไวหรือไปหรือเปล่าถ้าเราวางแบบนี้หรือว่าจะวางแบบนี้ อ่ะลองดู โอ้ยฟอร์เรนไม่ค่อยมี mana เลยจะตายก่อนปะเนี่ยโอ้ได้แทงแทงไม่ถึงตัวหลังแทงได้แทงได้แค่ตัวเดียว แทงอะ อืมแทงหายสามเลย แทงแทงฟอร์เรนแทงฟอร์เรนแทง โอเคเยี่ยมเยี่ยม ถ้าเราหมุนอย่างตอนนี้ทำไมเงินเยอะจัง ถ้าเงินเยอะเหลือก็เอามาจะอัพช่องนะ mana แล้วกัน ไม่ต้องคิดยากเลยนะ เราทีมเราไม่ค่อยมี mana ใช้ นิดเลย ถ้าเป็นถ้าเป็น mana แบบไอ้พวกสมุดหรือว่าแบบ สร้อยฟ้านะจะใส่ให้ฟอร์เรนเลยเพราะมันมันจะได้แทงรัวๆเรื่อยๆแต่ว่าอันนี้มันเป็น mana แบบใช้แล้วทิ้งไงฮะ แบบ mana แบบมาครั้งเดียวแล้วมันก็ไม่ได้เด้งเพิ่มมาอีก สะท้อน support มีไหมไม่มี element สะท้อน support ไม่มี เดี๋ยวเราเตรียมของตาหน้าแล้วกัน เราต้องถอดของมาเล่นให้ครับไปนี่ฟอร์เรนแบกก็จริงแต่ว่า ไม่ขนาดนั้น ถ้าเทียบกับคาเฟนี่นะ ผมว่า อ้าวมีมาจิสเตอร์มาตัวหนึ่งฮะเยี่ยมเลย งั้นผมคงไม่ต้องเล่นคาเฟนี่แล้วล่ะ เปลืองช่องฮะจริงๆคาเฟนี่มันเก่งอยู่มันเล่นได้อยู่เล่นตอนนี้เลยก็ดีแต่ว่ามันเปลืองช่อง ผมจะสับสนแล้วเล่นไม่ทันนะ เอาตีไวมาใส่ให้ดีแลกก็ดีแลกมันไล่ skill ช้าใส่ตีไวให้มัน อันนี้ใส่ให้ฟอร์เรนไปแทงหลัง โอเควัตเตอร์ไฟยืนแทงหน้าฟอร์เรนอยู่ตรงกลางอย่างนี้ไหม แบบนี้ไหมแบบนี้ไหม ตอนนี้เรายังไม่หมุนตอนนี้มี support หรือหรือว่าอะไรอีกไหม สะท้อนไม่มี support ไม่มี หมุนฮะ มีสะท้อนหรือว่า support ไหมไม่มีครับโอเค เงินเยอะมากครับชนะมากี่ตาเนี่ยทำไมเงินเยอะจังชนะสี่รอบ ดีแลกเราไล่แล้วเหรอไล่ดีแลกไล่ยังไม่ไม่แรงเท่าฟอร์เรนเลย อ๋อไม่ ก็นี่ไงเซเฟล่าได้มาแล้วฮะ เราลงแทนตัวอะไรอ่ะ อืมถ้ามีเซเฟล่าแล้วขายตัวนี้ทิ้งไปเลย จัดตัวละครให้สวยงามกันฮะจะได้ขายง่ายๆ อ่ะดีแลก ดีแลกตีฮะดีแลกตี ตีเข้าไป ดูรอดูรีแลกไล่ skill หน่อย ซุ่มเข้าไปโดนสี่ตัวฮะโหอโดอิน ถึกจังแฮะ แล้วก็แล้วแต่จังหวะนะแต่ว่าฟอร์เรนเนี่ยความเสียหายต่อวินาทีจะสูงกว่านะ ดีแลกมันจะแรงแบบครั้งเดียว มันไม่ skill มันไม่ต่อเนื่องเท่าฟอร์ไอฟอร์เรนใช่ เพราะว่าฟอร์เรนมัน mana มันรีไวมันรี skill ไว มันไหลได้ ตอนนี้ตัว มากิสเตอร์เราครบแล้ว sup เราก็ครบแล้ว เจ็ดแปดเก้า อืม ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรฮะตอนนี้ เคียวส์ เคียวเคียวเคียว ใส่ตัวหน้าเราแล้วกันนะแทงนานๆยืน aggro ฝั่งตรงข้ามให้นานๆยืนเป็นเป้าหมายฝั่งตรงข้ามตีนะ เคเราจะได้ทำ สี่ sup แล้วนะฮะ มาคิสเตอร์มันเด้งมันเด้งเผาให้ support ตัวหนึ่งนะปกติเราต้องใช้ sup สี่ตัวเราใช้ sup สามตัวก็ได้เราเป็นสี่ sup แล้วตอนนี้ สี่ sup หก normal ฮะ สนามแปด เราก็จะเป็นสนามสิบโอเคหาเพิ่มอีกตัวหนึ่งฮะเราไม่รู้จะลงตัวอะไรตอนนี้ ซื้อคาเฟนี่เก็บไว้ไหม โอ้ยโดนเทลตันฮะตันมาถึงข้างหลังตันนานมากเลย แล้วดีแลกไล่ฮะ หาย <laughs> ดีแลกไล่หายสี่ฮะ โอ้ยซีเนียลแบกซีเนียลยัดของมั้งนะ เอ๊ะฮายาไม่โดนสะท้อนตาย ต่อเดี๋ยวเราหาต้องรีบหาตัดเลือดนะ โอเคนะพูดพูดปุ๊บก็ได้นะสมพรปากจริง เอาไปใส่ให้ตัวตีตีตัวเดิมนะ เรายัดตัดเลือดให้ดีแหละ อ้าวได้โวขาด ได้โวขาดเราก็ไม่เล่นคาเฟนี่เราจะเล่นโวขาดแล้วกัน โวขาดโวขาด หมุนนะ เราเล่นตัวแพงไปหรือเปล่า <laughs> เราเล่นตั้งตัวห้าบาทตั้งสองตัวเลยนะ ดีไม่ดีจะเล่นเล่นสามตัวเลยด้วยซ้ำนะเพราะเราจะซื้อเทนนะ แต่ตอนนี้เทนไม่โผล่ฮะ เราเล่นตัวแพงแพงเนาะ อือหือดีแลกไม่ได้ไล่ skill เลยฟอร์เรนเก็บหมดหน้าแผงหลัง ดีแลก skill มาช้าต้องหา mana เพิ่ม ไวโอ จัดตัวละครให้สวยงามหมดฮะ ที่เหลือก็โอเค หมุนหนึ่งครั้ง เซฟิล่าอีกตัวหนึ่ง ไม่มีใครเล่นคาเฟนี่เลยตานี้ ตอนนี้ไม่มีใครเล่นคาเฟนี่เลย ก็มีคนทำ demon สามเลย เร็วไปไหนอะ demon สามนี่ผมรู้สึกว่าไม่ทำง่ายเลยนะ อืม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  โอ้โอ้น้ำมันกับแพง ต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สกันหมดเมือง เคยฟังไหมฮะเพลงเก่าเก่า ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะรู้สึกว่าพูดอะไรก็คนไม่ค่อยเข้า <laughs> ไม่ค่อยเข้าใจกัน แบบเวลาพูดกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะฮ่าฮ่าอะไรเงี้ยตลอดเลยหรือไม่ก็ ก็โต้ตอบกันไม่ได้ฮะ อืม ขายตัวนี้ทิ้งฮะ รอทำอลิสดีกว่าอลิสสามโอเค เป็นไปตามแผนฮะ เป็นไปตามกลอุบาย ลิกเตอร์เราไม่เล่นนะ โอเคใส่งี้แหละ เขาเอาเคสวางหลังเอากิลเดอร์วางไว้ไปข้างหน้า โอ้ยแล้วเทล หายาใครฟรีนี่ไงล่ะ เทลมันจะไล่ skill โดนดีแลก ไล่มาไล่กลับไม่โกงอะแต่ดีแลกไม่มี stun นะแต่ว่า โอ ที เค ไม่มี stun ก็ตามแต่ว่า skill เดียวก็หายฮะ บัตเตอร์ไฟสองดาวหมุนหนึ่งครั้งเซเปล่าไวโอขึ้นสองดาวสวย แต่เพิ่งมาได้ขึ้นดาวตอนที่เจอ creep นะเราน่าจะได้ขึ้นดาวเราควรจะได้ขึ้นดาวตอนที่เจอคนนะ เพราะว่ามันมันเสี่ยงมากเลยเวลาสู้คนแล้วเราไม่ เราไม่พรั่งพร้อมอะแต่เรามาพร้อมตอนที่มี creep แบบมัน ตลกสิ้นดีนะฮะ มานาครับมานาตอนนี้ต้อง ต้องมานาเท่านั้น ตัดเลือดเรามีแล้ว item กันตายเราก็มีแล้วมีทั้งเคียวมีทั้งเกาะเกิด ต้องการมานาสักสองถึงสามชิ้นนะฮะเอามาใส่ให้โวขาดด้วย ใส่ฟอเรนใส่โวขาดใส่ตัวไล่หลังเรา ไอ้ตรงนี้มันไอ้ดีแลกมันไม่ต้องหามุมให้มันยากเลยนะมันไล่ skill ฉลาดนะ เอ ไอ มันดี แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดี ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่านะผมก็ไม่ค่อยได้เห็นมันไล่ skill โง่เท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเลยนะฮะไม่มีเลย ตอนที่มันไล่ skill โง่ อืมตัดเลือด ให้ตัวอะไรดีอะอาริสเหรอ อลิสอลิส item ตีไวมันเป็นเหมือน item เด้ง mana ได้นะเพราะว่าการโจมตีหรือว่าการถูกโจมตีมันสามารถเพิ่ม mana ได้ หมุนหนึ่งครั้งครับ ดาซี่ โอ้โหเราแพ้ทีมนี้จังแฮะทีมนี้ทีมอะไรอ่ะ อ๋อไม่อยากรู้เนี่ยว่าทีม carry สามารถเล่นได้ด้วย ผมไม่ค่อย ไม่รู้ meta สมัยนี้เลยฮะ เป็น carry อะไรอ่ะ อ๋อ carry carry กับใบแล้วก็เออ carry กับใบ support อะไรเงี้ยนะ ทำไมเขาจับทีมได้ดีจังเลย เล่นได้ไงเนี่ยทีมแบบเนี้ย แปลกใจจริงๆ ถ้าไม่มี mana แล้วเราหากันเวทแล้วนะเมื่อกี้เราสามารถเอาตัดเลือดได้อีกชิ้นด้วยได้ด้วยซ้ำนะแต่ว่าไม่ดีกว่านะ จะแห้งแล้วฮะตอนนี้ขอยืนนานๆให้ได้สะท้อนนานๆก่อนนะ ใส่ให้ตัวแท้ง ตัวดีของเรา หมุนหนึ่งครั้งไม่มีอัพช่อง ไม่ตัน เหลือแค่สี่บาทเองอะขายตัวอะไรทิ้งอัพได้ไหมเนี่ย เอานี่ไง โอ้โหลงไม่ทัน ลงสิบตัวไม่ทันนะซวยจัดเลย เอ้ยหลังๆมามีแต่ทีมชนะเราเหรอ เรามีตัวแท้งตัวใหม่แล้วนะเดี๋ยวเราจะทำโวขาดแท้งกัน โอ้ยเกือบตาย เดี๋ยวตาหน้าเราต้องรีบ รีดเลน ความสามารถที่เรามีแล้วนะตอนนี้ เราจะเอาลงให้โวขาดดีไหมครับ หรือว่าเอาโวขาดแท้งไว้อย่างนั้นก็ได้ โอเคลงโวขาดไป เอาโวขาดไว้ตรง นี้ละกันครับ อัพดาวให้โวขาดซะหน่อย เราต้องทำอะไรตัวอะไรสามดาวได้ เราทำอลิชได้ ทำอลิชทำพวกนี้อะเนาะ โอเคอลิชมีฟอร์เรน อ่ามีลิเลียซื้อมาไว้ก่อนฮะ มีเทนฮะซื้อมา มีเทนขายตัวอะไรทิ้งดีฮะ มีเทนมีเทน มีอลิสฮะ โอเค ก็ได้เท่านี้เอง โอเคโอเค เอมิลี่เราทำไม่ได้นะมันมันอยู่ช่วงท้ายเกมแล้วมันหาซื้อตัวละตัวราคาหนึ่งบาทยากนะครับ ลิเลีย ไม่ครับไม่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  ขึ้นไม่ได้ ลิเลียนี่ขึ้นไม่ได้แน่นอน โอ เค เราต้องตัดตัวอะไรทิ้งอะถ้าเราจะเล่นตัวนี้ บัตเตอร์ไฟแล้วบัตเตอร์ไฟทิ้ง เราไม่มีที่ลง ต้องเอาอมิลี่ลงมั้งฮะตานี้ เอ้ยไม่ใช่ตานี้หมายถึงตาหน้า เปลี่ยน ของมาใส่ให้เทนเราจะรอดไหมตานี้อ่ะเปลี่ยนก่อน ลองสุ่มดวงด้วยผมจะไม่ดูหน้าจอผมจะเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน อือหือฝั่งตรงข้ามก็มีโวขาดสองไม่รอดแล้วล่ะผมว่า เอ้า อย่าบอกนะว่าอุ้ยโวขาดกระโดดโอเคได้อยู่ เราจะขายเอมิลี่ทิ้งครับเป็นตัวนี้แทน ฟอร์เรนล้วงหลังยังฟอร์เรนยังล้วงหลังดีอยู่ฮะฟอร์เรนยังล้วงหลังดีงั้นเอานี้ให้ฟอร์เรนไปก่อนฟอร์เรนล้วงหลังดีก็ให้ฟอร์เรนไปล้วงไป เอาไอ้ที่มันเป็นเศษๆนี่แหละใส่ให้ฟอร์เรนแล้วกัน สมุดตัดเลือดก็ให้ฟอร์เรนแล้วกัน บูมอะอลิสแรงมากเลยทำไมอลิสแรง ขอ mana ได้ไหมขอ mana ได้ไหม อะไรวะเนี่ย ลืมดูช่องตรงนี้ฮะโอ้โหวัวขาดสองตัว อะไรวะนะ วัวขาดสองตัวเลยนะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราถอดอันนี้ใส่ให้อลิสนะใส่อันนี้ให้ฟอร์เรนดีกว่า ได้ item โอ้ยน่าจะเป็นเคียวไม่ก็อะไรที่เพิ่มถึกให้หน่อยนะ จะดีมากเลยตอนเนี้ย item คีเรามี ตีไวมาอีกชิ้นหนึ่งฮะใส่ให้อลิส อืม แบบนี้ใช่ปะน่าจะแบบนี้ work ไหม ตัวนี้เซเปล่าไว้ตรงกลางฮะจะได้ฮิวกันทั่วหน้า โดนดึงไป โอขาดโดนลุมทางนี้ เทนยังเทนยังถึกอยู่ฮะ ดีแลกไล่ไปข้างหลังเกือบตายฮะสองตัว โอขาดกระโดดฮะ โอ้ยมาหลักกระโดดโดน stun อ่ะฮิวเซเปล่าฮิว โอ้ยเรา เราควรวางเซเปล่าใกล้ๆกับตัวนี้หน่อยแพ้มั้งฮะตานี้ เราไม่ได้วางเซเปล่าไว้ใกล้ๆกับนี่นะ ไปใกล้ๆกับวอลคัต อ๋อแพ้เลยครับ อ๋อ วอลขาดไม่ได้ฮิวทางนี้ผมทำพลาดจัด โอเค ได้ที่สองโอ้ยก็ยังดีได้ที่สอง โอเคก็จบนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ เอาไปเล่นตามกันได้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับคลิปผมจะได้ คลิปผมจะได้ไปนำเสนอใน หน้าเพจของคนอื่นๆด้วยนะครับขอบคุณครับ